วันนี้มาดูชินจังครับ The Movie เรื่องแรกที่ได้มาดูเลยนะครับ จริงๆก็เป็นคนที่รู้จักชินจังแหละนะครับ ก็ดูตั้งแต่สมัยช่อง สาม ตอนเย็นก็สนุกดี แต่ในส่วนของ The Movie เนี่ยไม่เคยดูเลยนะครับ วันนี้ก็เลยมาดู The Movie ครั้งแรกนะครับ ในรอบเขาว่ากันว่าชินจังเนี่ยมีมา สามสิบห้า ปีแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกเลยที่ได้ดู The Movie เนื้อเรื่องคือกู้โลกด้วยการเต้นนะครับที่อินเดีย การที่ผมมาดูชินจังในครั้งนี้ในครั้งแรกที่เป็น The Movie จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ กับชินจัง The Movie The Spicy Kasukabe Dancers ครับผม
ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะ โบจัง เป็นอะไรไปนะ นี่แหละคือฉันตัวจริงละ
ก้นดุกดิกบอย อย่าให้น้ำมูกดุกดิกบอย แย่งกระดาษอีกแผ่นไปเด็ดขาดนะ
อ่ะแล้วนี่ก็เป็นจบนะครับชินจัง The Movie ก็ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ The Movie อันนี้ก็คือ เป็นเอกลักษณ์ของอินเดียนะครับ เราจะได้เห็นบ้านเมือง ของอินเดียเลยนะครับ ในสไตล์การ์ตูนนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะว่าอินเดียสไตล์การ์ตูนเป็นแบบไหนก็ไอตัวเรื่องนี้มันก็ถ่ายทอดออกมาให้เห็นพอสมควรนะครับ ที่เราได้เห็นพวกอะไรอะคลิปจาก YouTube ที่เขา เป็นเมืองอินเดียมีจักรยานมีสามล้ออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นในชินจัง สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์อีกอันนึงคือเราจะได้เห็นโบจังถูกเครื่องเครื่องคำสาปบางอย่างแล้วกันนะครับ ที่เขาใช้คำว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโบคุงนะครับ เป็นโบคุงที่มันจะไม่ใช่โบจังน้ำมูกไหลแล้ว จะเป็นโบคุงที่เหมือนดูก้าวร้าวนะครับ แต่มีพลังอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของ ภาคนี้นะครับชินจังก็ยังคงเป็นการ์ตูนที่เรากลับมาดูแล้วเราก็รื้อฟื้นความทรงจำอันเก่าก่อนนะครับ ในตอนแต่ละตอนสั้นๆที่เราดูในช่อง สาม สมัยก่อนนะครับ แต่ว่านี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่เป็น The Movie ยาวๆนะครับ เฉพาะเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะว่าด้วยเรื่องของเหตุการณ์ในอินเดียนั่นแหละ แล้วมันก็จะมีเพลงเยอะหน่อยนะครับ ใครที่ชอบดูและฟังเพลงเยอะๆเหมือน musical ก็อาจจะชอบได้ ส่วนตัวผมเนี่ยก็จะดูดูในโหมดเพลินๆแล้วกันดูเพลินๆ ระหว่างทางที่ดำเนินเรื่องไปมันก็จะมีหยอดมุกที่เราคุ้นๆแหละ ไอ้ก้นขยับได้อะไรประมาณเนี้ย แต่ละมุกนะครับ มุกชินจังความบ้าๆบอๆแล้วก็เอกลักษณ์ของแต่ละคนเวลาเล่นมุกกัน ก็จะเป็นเอกลักษณ์ทุกอย่างที่ชินจังแวะให้ระหว่างทางตลอดมุกที่เราคุ้นเคย ก็รื้อฟื้นความทรงจำที่ดี สุดท้ายชินจังก็ยังคงเป็นการ์ตูนที่อยู่ตลอดไปกับเราไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการ์ตูนสั้นนะครับ แล้วก็มี The Movie นะครับ หลายๆภาคมาแล้วให้เราได้เห็นกัน วันหนึ่งเราจะกลับไปดูไปรื้อฟื้นความทรงจำได้ตลอดเวลา แล้วก็มีรอยยิ้มกลับไป นี่คือเรื่องราวของชินจัง แล้วก็การได้ดู The Movie ครั้งแรกของผมในคราวนี้ครับ